ปตท.พลังที่ยั่งยืน
วิธีลดโลกร้อนของหนูนะคะ ก็คือการแยกขยะค่ะ เพราะว่าการแยกขยะนะคะจะทำให้ปริมาณขยะเนี่ยลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกเนาะแล้วก็ขวดพลาสติกกระดาษอะไรพวกนี้ค่ะ แยกให้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะก็จะทำให้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อได้ค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลก เป็นช่วงที่สนับสนุนนะครับให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมครับมาพบกับผลิตภัณฑ์ รียูสเปเปอร์ ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังพิทักษ์โลกอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับป้าแป๋วหรือป้าเจริญรัตน์ชีวประวัตินะครับป้าแป๋วครับกระดาษที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยมีความคิดริเริ่มยังไงครับ
เนื่องจากมันมีกระดาษที่เราไม่ต้องซื้อน่ะ ตามห้างสรรพสินค้าเขาจะมาเหน็บหน้าบ้าน เก็บไว้เยอะก็ทิ้งเป็นเศษขยะไปก็เลย มาคิดลองมาประดิษฐ์เป็น ตัว สัตว์ต่างๆขึ้นมาเล็กๆแล้วมาทำดอกไม้ใส่แจกันก็ดูสวยดีมีคนเขาสนใจก็เลย ผลิตออกมาขาย
ครับท่านผู้ชมครับจากกระดาษที่เหลือใช้นะครับสามารถสร้างเป็นรายได้และยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนของเราด้วยมีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ ขอบคุณป้าแป๋วมากนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านให้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ป้าแป๋วครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเชิญเลยครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ให้ติดต่อได้ที่เลขที่ 54/8 หมู่ 3 ตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์สวยๆงามๆและดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับป้าแป๋วครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ พลังพิทักษ์โลก
เรามาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะคะ